สวัสดีคอหนังโรคจิตที่ในโลกและนอกโลกกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับแอดอีกแล้วนะครับแอดมินจากช่อง Legacy Studio วันนี้แอดหยิบหนังเรื่องหนึ่งมาเล่าให้กับคนดูได้ฟังกันอีกแล้วครับ หนังในคราวนี้มีชื่อเรื่องว่า CURVE เป็นเรื่องราวของสาวสวยที่มีชื่อว่ามาลอรี่ เธอได้ขับรถเดินทางไปหาคู่หมั้นของเธอที่เมืองเดนเวอร์ แต่รถนั้นกลับดันมาเสียกลางทาง แต่โชคดีที่มีหนุ่มหล่อหุ่นล่ำเข้ามาช่วยเหลือเธอ ก่อนที่เธอจะตอบแทนเขาด้วยการขับรถไปส่ง และนี่มันคือจุดเริ่มต้นของความซวยเมื่อชายคนนี้ดันเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หนังจะสนุกโรคจิตกดดันแค่ไหนไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปกันได้เลย ถ้าคนดูพร้อมกันแล้วป่ะอาจะพาคนดูไปทัวร์หนังนรกเรื่องนี้กัน มาลอรี่สาวสวยที่กำลังขับรถเดินทางไปหาแฟนหนุ่มที่เมืองเดนเวอร์ เธอได้แวะข้างทางเพื่อคุยโทรศัพท์กับน้องสาว ทั้งคู่พูดคุยกันเรื่องชุดแต่งงาน มาลอรี่ขอให้น้องสาวนั้นแต่งชุดไม่โป๊มางานแต่งเธอ เมื่อคุยกันเสร็จ เธอก็ได้ขับรถไปหาแฟนที่เมืองเดนเวอร์ ชีวิตของมาลอรี่ดูเหมือนว่าจะดูดี perfect ไปซะหมด เธอกำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มในสัปดาห์หน้านี้ พวกเขาได้วางแผนไปฮันนีมูนที่ต่างประเทศกัน แต่แฟนของเธอนั้นจริงจังกับงานมากไปหน่อย เลยลืมความสำคัญของเธอไป ลึกๆภายในใจเธอไม่มีความสุขเลย ในขณะที่ขับรถมาเรื่อยๆรถของเธอนั้นก็ดันมาเสีย ถนนสายนี้ผู้คนใช้สัญจรไม่มากนัก สัญญาณโทรศัพท์ก็แทบจะไม่มีคลื่นเลย มาลอรี่เธอได้บังเอิญไปเจอกับแผ่นหนังโป๊ เธอก็รู้สึกผิดหวังในตัวของแบดแฟนหนุ่มมากๆ มาลอรี่ได้เปิดน้ำอัดลมกินเพื่อดับกระหาย แต่ก็ดันทำหก จนเสื้อที่เธอใส่เปื้อน เธอจึงเดินลงมาเปลี่ยนเสื้อที่หลังรถ จู่ๆก็มีชายหนุ่มหุ่นล่ำโผล่มาทักทายเธอ มาลอรี่ตกใจเมื่อเห็นเขา เธอจึงรีบใส่เสื้อผ้าทันที แต่ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้นั้นท่าทางเป็นมิตร เธอจึงวางใจได้ไปหน่อยหนึ่ง พ่อหนุ่มหุ่นล่ำมีชื่อว่าคริสเตียน คริสได้ถามกับมาลอรี่ไปว่าเธอนั้นเดินทางมาจากไหน แล้วรถเธอนั้นเป็นอะไรทำไมถึงดับ มาลอรี่ก็ได้บอกกับคริสไปว่าเธอนั้นขับรถมาอยู่ดีๆจู่ๆรถมันก็ดันดับเอง คริสได้ให้มาลอรี่เปิดกระโปรงหน้ารถให้เขาดู เดี๋ยวเขานั้นจะลองช่วยซ่อมให้ คริสนั้นเป็นคนที่อัธยาศัยดีเข้ากับคนได้ง่าย คริสได้บอกให้มาลอรี่นั้นลองสตาร์ทรถอีกที เมื่อเธอลองสตาร์ทดู รถก็กลับมาใช้งานได้ปกติ เธอได้กล่าวขอบคุณกับคริสไป และจะให้เงินสดกับคริสเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับน้ำใจ แต่คริสนั้นเขาก็ได้ปฏิเสธเธอไป เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มาลอรี่ด้วยความเกรงใจ เธอจึงถามกับคริสไปว่าเขานั้นกำลังจะไปไหน บางทีเธอน่าจะขับรถไปส่งคริสได้ แต่คริสก็ได้บอกกับมาลอรี่ไปว่าไม่เป็นไร เขาแค่เห็นว่าเธอนั้นมีปัญหาจึงเข้ามาช่วยเฉยๆ ไม่ได้หวังอะไร เธอนั้นจึงขับรถออกไป ด้วยความมีน้ำใจของเธอมาโลลี่อดช่วยคิดไม่ได้จริงๆและอีกอย่างคิดก็ดูท่าทางเป็นมิตรไม่น่าจะมีอะไรเธอจึงถอยรถกลับไปหาคิดเขาได้ขึ้นรถไปหย่อนก้นนั่งที่เบาะข้างคนขับในระหว่างที่ขับรถอยู่ทั้งคู่นั้นก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกคิดได้พูดกับมาโลลี่ว่ามันบังเอิญซะเหลือเกินที่เขานั้นได้มาเจอกับมาโลลี่ที่นี่เวลานี้และเธอก็รถเสียตรงที่เขาอยู่พอดีเขาว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญบางทีสิ่งเหล่านี้มันอาจจะถูกกำหนดเอาไว้แล้วหรืออาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตที่ทำให้เราทั้งคู่ได้พบเจอกันก็ได้มาโลลี่ก็ได้ทำหน้าเจื่อนๆไปคิดก็ได้บอกกับมาโลลี่ไปว่าตัวเขานั้นไม่ได้คิดจะจีบเธอหรอกสบายใจได้เลยก่อนที่คิดนั้นจะพูดต่ออีกว่าผมว่ายังไงคุณก็อมนกเขาไม่ไหวอยู่ดีมาโลลี่หันมามองคิดด้วยความตกใจที่ชายหนุ่มนั้นพูดแบบนั้นกับเธอก่อนที่คิดนั้นจะบอกไปว่าเขาล้อเล่นและยังพูดต่อกับเธออีกว่าปากของเธออวบอิ่มไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกปากอิ่มแบบนี้ผมคงฟินด้วยซ้ำมาลอรี่ได้บอกกับคิดไปว่าเธอนั้นไม่ตลกกับมุกของเขาเลยสักนิดตอนนี้เธอรู้สึกตัวแล้วว่าเริ่มโดนคิดคุกคามมาลอรี่จึงบอกกับคิดไปว่าทางที่ดีคุณควรจะลงจากรถไปดีกว่าเธอไม่โอเคที่จะขับรถไปส่งเขาแล้วมาลอรี่ได้จอดรถที่ข้างทางก่อนที่เธอนั้นจะให้คิดนั้นลงไปคิดได้ถามกับมาลอรี่ไปว่าทำไมเหรอเขาทำเสียบรรยากาศเหรอมาลอรี่ยังยืนยันตามคำพูดของเธอเธอขอให้เขาลงรถไปดีๆเธอขอละเธอนั้นไม่อยากจะมีปัญหาคุณควรลงจากรถไปซะเธอจึงจะออกไปเปิดประตูให้คิดลงไปแต่คิดนั้นคว้าแขนเธอเอาไว้ผมขอบอกเลยมันจะไม่สนุกเท่าไหร่สำหรับเราทั้งคู่กรุณาปิดประตูรถด้วยล่ะมาลอรี่เริ่มตัวสั่นและพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเธอพยายามถามกับคิดว่าเขาจะทำอะไรคริสนั้นได้ชักมีดขึ้นมายิ่งทำให้ตัวเธอเองนั้นยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่คิดได้โบยความผิดให้กับมาลอรี่ทันทีเขาบอกกับเธอว่าผมไม่ได้บังคับให้คุณจอดแต่คุณเสลอจอดและชวนชายหนุ่มหน้าตาดีอย่างผมขึ้นรถเองอาจเป็นจิตใต้สำนึกของคุณที่พยายามจะพังชีวิตคู่ที่คุณไม่อยากมีมันอาจเป็นโชคชะตายังไงมันก็ดูไม่ถูกต้องนะที่คุณจะมาโทษผมคันเร่งอยู่ทางขวาขับไปมาลอรี่เธอนั้นก็ได้ขับรถออกมาด้วยความกลัวจนเธอนั้นตัวสั่นแทบจะไม่กล้าคิดที่จะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากคิสเลยเมื่อขับมาเรื่อยๆมาลอรี่ได้เห็นว่าคิดนั้นไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยและทางข้างหน้าของเธอเป็นทางโค้งมาลอรี่จึงตัดสินใจขับทะลุที่กั้นกว่าที่คิดจะรู้ตัวมันก็ไม่ทันซะแล้วรถกลิ้งตกลงเขาด้วยความเร็วจนมาลอรี่นั้นถึงกับสลบแต่เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็ไม่เห็นว่าคิดนั้นอยู่ในรถแล้วเนื่องจากคิดไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยทำให้ตัวของเขานั้นกระเด็นออกไปนอกรถมาลอรี่จึงพยายามเอาตัวเองออกมาจากรถแต่เธอก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ขาของเธอนั้นดันไปติดอยู่กับตัวรถเธอจึงพยายามหาโทรศัพท์แต่ก็ไม่เจอมาลอรี่จึงใช้ผ้ามารัดแผลที่ข้อมือของเธอเอาไว้เธอได้เห็นมีดของคิดที่ตกอยู่นอกรถในตอนนั้นเองคิดนั้นก็เริ่มที่จะรู้สึกตัวแล้วด้วยมาลอรี่เธอจึงพยายามกระเสือกกระสนไปคว้ามีดมาเก็บไว้ที่ตัวของเธอได้ก่อนที่คิดนั้นจะมาเห็น คิดได้เข้ามาคุยกับเธอ คิดนั้นมีบาดแผลก็แค่หัวแตกเท่านั้น เขาได้เห็นว่าขาของเธอนั้นติดและมีเลือดไหลออกไปจำนวนมาก เขาได้บอกกับเธอว่าโชคดีนะที่ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ที่ขา ถ้าโดนป่านนี้เธอคงตายไปแล้ว คิดได้บอกกับมาลอรี่ว่ายินดีที่รู้จักนะ ก่อนที่เขานั้นจะเดินจากเธอไป คิดไม่ฟังคำร้องขอให้ช่วยเธอเลยแม้แต่น้อย เขาได้เดินจากเธอไปอย่างหน้าตาเฉย มาลอรี่เธอติดอยู่ในรถจนมืด และอากาศก็ได้เริ่มหนาวทำให้เธอนั้นต้องใส่เสื้อคลุมไว้กันหนาวในคืนนี้ ก่อนที่เธอนั้นจะเผลอหลับไป เช้าวันต่อมาเธอได้ลืมตาขึ้นมาก็พบว่าคิดได้ยืนมองเธอจากทางด้านหลัง คิดได้เดินมาถามเธอว่าเป็นยังไงบ้าง คงจะลำบากน่าดู และเธอก็ได้เห็นว่าคิดนั้นถือถุงอาหารมาด้วย แต่เธอก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรเขาไป คิดยังถามกับเธออีกว่า เธอนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมถึงขับรถลงเขา เธอคิดว่าคิดจะข่มขืนเธอเหรอ สาวน้อยคุณอ่านนิยายมากไปนะมาโลลี่ คิดยังได้พูดอีกว่า ถ้าเขาคิดจะเอาเธอจริงๆ คงไม่ต้องฝืนใจเธอหรอก เพราะเธอก็ทอดสะพานให้เขาเอง ก่อนที่เธอจะบอกกับคิดไปว่า เธอนั้นต้องการน้ำ คิดก็ได้หยิบน้ำขึ้นมากินต่อหน้าเธอ เธอจึงถามคริสกลับไปว่า คุณต้องการอะไรกันแน่ คิดจึงถามกับเธอไปว่า ตอนเธอโดนอึบครั้งแรกเป็นยังไง คุณเคยโดนอึบมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม แต่มาโลลี่ก็ไม่ได้บอกอะไรเขาไป คิดก็ได้ลุกหนี แต่เธอก็บอกให้เขารอก่อน และเธอก็ได้บอกกับคิดไปว่าคนที่อึบเธอคนแรกนั้นชื่อทีโอ คริสก็ได้ถามตอบแล้วคุณไปเจอเขาที่ไหน ก่อนที่เธอจะบอกไปว่าไปเที่ยว ตอนนั้นเธออายุ 17 คิดจึงถามต่ออีกว่าแค่คืนเดียวเหรอ เธอได้แต่พยักหน้า และเขาก็ถามเธอไปว่าเขาทำอะไรคุณบ้าง เธอก็ได้บอกไปว่าเขาก็ทำทุกอย่าง แล้วคุณชอบไหม คุณถึงจุดสุดยอดหรือเปล่า เธอได้แต่พยักหน้า เขาก็ได้ถามเธอต่ออีกว่ากี่ครั้ง คุณคิดถึงตอนลูบไล้ไหม และคิดถึงตอนสอดใส่บ้างไหม มาลอรี่ก็ได้แต่ตอบในสิ่งที่คิดนั้นอยากฟัง ก่อนที่คิดจะหัวเราะใส่เธอว่าเข้าใจอำนะ ผมเกือบเชื่อคุณแล้ว คิดได้เดินเอาอาหารมาล่อเธอ ก่อนที่จะบอกไปว่าคุณไม่ควรที่จะโกหกนะ คุณลองเป็นตัวของตัวเองดู ก่อนที่คิดจะเดินหนีจากเธอไป มาลอรี่พยายามร้องขอ แต่ก็ไร้ประโยชน์ เมื่อตกกลางคืน มาลอรี่เธอได้เขียนโน้ตสั่งลา ถ้าใครมาเจอจะได้รู้ว่าเธอตายเพราะอะไร และเขียนเลขบัตรประชาชนของคิดใส่ไปด้วย ว่านี่คือคนที่ทำให้เธอตาย เธอได้ไปเจอเข้ากับซองบุหรี่ที่แฟนของเธอนั้นเอาไว้ในรถ ในซองนั้นมีไฟแช็กอยู่ด้วย เธอจึงตัดสินใจเอาของที่ไม่จำเป็นออกมาเผาเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเธอ ก่อนที่เธอจะเผลอหลับไป กลางดึกคืนนั้นเองเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา ก็พบว่ามีหนูหลายสิบตัวมาอยู่ในรถของเธอ เธอจึงตกใจพยายามไล่มันไป เธอได้ใช้กุญแจรถแทงไปที่หนูตัวหนึ่งจนมันตายคาที่ และเธอก็ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้ว เธอจึงตัดสินใจใช้มีดผ่าท้องของมัน และเอาไส้มันออกมาย่างกิน ถึงรสชาติมันจะห่วย แต่เธอก็ต้องฝืนใจกินเพื่อเอาชีวิตรอด ในคืนนี้เองเธอก็ได้บังเอิญไปเจอรูปถ่ายครอบครัวของคิดที่ตกอยู่ในรถของเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะเผลอหลับไป มาลอรี่ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงสั่นจากคนโทรเข้า ก่อนที่เธอจะมองไปรอบๆ ก็เห็นว่าโทรศัพท์ของเธอนั้นตกอยู่ข้างนอกรถ เธอพยายามคว้าโทรศัพท์มาจนสำเร็จ และคริสก็ได้โผล่มาพอดี เขาได้เล่าให้เธอฟังว่าเขาไปเจอครอบครัวหนึ่งมา ในตอนนั้นเองจู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็มีคนโทรเข้ามา จนคิดเข้ามาแย่งโทรศัพท์เธอไปจนได้ เธอก็ได้บอกกับคิดไปว่ามันไม่ทันแล้วเธอนั้นโทรแจ้งตำรวจไปแล้วแต่คิดนั้นก็รู้ทันเขาดูสายโทรเข้าโทรออกก่อนที่คิดนั้นจะทำลายทางรอดหนึ่งเดียวของเธอด้วยการปาโทรศัพท์ลงพื้นและกระทืบจนมันแหลกมาโลลี่เมื่อรู้ว่าเธอหมดหวังแล้วเธอจึงขอร้องให้คิดยอมช่วยเธอเธอจะยอมเขาทุกอย่างอย่าปล่อยเธอทิ้งไว้ที่นี่คนเดียวเลยคิดจึงย้อนถามกลับไปว่าแน่ใจนะว่าจะยอมทำทุกอย่างเธอก็ได้แต่พยักหน้าตอบเขาไปคิดได้ยื่นเลื่อยให้กับเธอถ้าเธอไม่อยากตายเธอก็ต้องยอมตัดขาของตัวเองเพื่อเอาตัวรอดคิดรู้ดีว่าเธอนั้นไม่ทำแน่จึงเดินไปจากเธอก่อนที่จะทิ้งทวนให้เธอนั้นคิดดูดีๆนะจนเวลาผ่านไปมาโลลี่ก็คิดถึงคำพูดของคิสถ้าเธอไม่ตัดขาเธอก็ไม่มีทางรอดออกไปเธอจึงพยายามลองตัดดูแต่เธอนั้นก็ดันทำใบเลื่อยหักเมื่อตกตอนมืดเธอก็เริ่มที่จะปวดเยี่ยวขึ้นมาและตอนนี้น้ำของเธอก็หมดไปแล้วมาโลลี่จึงตัดสินใจเยี่ยวใส่ขวดเพื่อเอามากินเพื่อดับกระหายดูเหมือนว่าโชคชะตาจะเข้าข้างเธอในวันนี้เพราะฝนก็เริ่มที่จะตกลงมาแล้วอย่างน้อยๆเธอก็ยังต่อชีวิตเธอได้ด้วยน้ำฝนวิทยุในรถนั้นก็ดับติดๆและความซวยก็มาเยือนเมื่อกรมอุตุประกาศผ่านวิทยุว่าแจ้งเตือนสภาพอากาศเลวร้ายเพราะมีน้ำท่วมหนักมากทางที่ดีควรใช้เส้นทางอื่นในการเดินทางเธอได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้น้ำมันมาถึงเธอเลยเพียงไม่นานก็ได้มีรถคันหนึ่งขับมาจอดเธอได้พยายามบีบแตรขอความช่วยเหลือชายแปลกหน้าจึงได้ตะโกนบอกไปว่าเป็นเขาเองคริสเตียนมาโลลี่จึงแกล้งตายคิดอยากรู้ว่าเธอนั้นจะใจถึงพอที่จะตัดขาของตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอดไหมเมื่อคิดเดินมายังที่รถก็เห็นว่าเธอนั้นนอนแน่นิ่งคิดจึงได้เอาไม้ไปจิ้มที่ตัวของมาโลลี่ก่อนว่าเธอนั้นตายหรือยังพอเห็นว่าเธอไม่ตอบสนองจึงมุดเข้าไปแต่ก็ต้องชะงักเมื่อเขารู้ว่าเธอนั้นมีมีดเพราะเขานั้นเห็นซากหนูมาโลลี่เธอพยายามแทงเข้าไปที่ท้องของคิสในจังหวะนั้นเองเธอก็ได้คว้ากุญแจรถของคิสเอาไว้ก่อนที่เธอจะกดให้สัญญาณการขโมยรถดังและก็ได้โยนกุญแจของคิสนั้นทิ้งไปคริสได้ดึงมีดออกจากท้องก่อนที่เขาจะรีบกลับขึ้นไปที่รถและเขาก็ได้ตัดสัญญาณการขโมยทิ้งในตอนนั้นเองก็ได้มีรถผ่านไปผ่านมามาโลลี่เธอพยายามบีบแตรและตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่ด้วยสภาพอากาศที่ฝนตกหนักเช่นนี้จึงไม่มีใครได้ยินเสียงแตรรถของเธอตำรวจนายหนึ่งก็ได้ขับรถผ่านมาเจอเข้ากับคริสเขาได้ลงจากรถและได้เข้าไปถามกับคริสว่ามีอะไรให้ช่วยไหมก่อนที่คริสนั้นจะโกหกไปว่ารถเขานั้นดันมาเสียและเขาก็ดวงซวยทำกุญแจรถของตัวเองหายเขาได้ขอให้ตำรวจไปส่งเขาที่กระท่อมริมน้ำที่อยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลนักเมื่อลอรี่เห็นว่ามีรถตำรวจมาเธอจึงพยายามบีบแตรและตะโกนขอความช่วยเหลือเธอทำทุกวิถีทางทั้งเปิดเพลงให้ดังที่สุดและใช้หินเคาะที่รถให้เกิดเสียงดังแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ตำรวจนั้นได้ยินเธอเลยแม้แต่น้อยก่อนที่ตำรวจนั้นจะอาสาขับรถไปส่งคิดก่อนขึ้นรถวิทยุก็ได้แจ้งข่าวเรื่องคนหายที่ชื่อมาลอรี่แต่ตอนนี้พวกตำรวจนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากฝนตกหนักและน้ำก็กำลังจะท่วมจึงขับรถออกไปส่งคิดทันทีและน้ำก็เริ่มที่จะไหลท่วมรถของเธอแล้วระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมาลอรี่เธอจึงคิดแล้วว่าถ้าเธอไม่ตัดขาทิ้งเธอก็ต้องจมน้ำตายเธอจึงตัดสินใจกั้นใจตัดขาของตัวเองเธอได้ใช้เลื่อยหั่นขาของตัวเองได้ไม่นานเธอก็ได้ยอมแพ้เพราะทนความเจ็บปวดไม่ไหว เธอนั้นหมดความหวังที่จะรอดแล้ว แต่จู่ๆน้ำป่าก็ไหลมาท่วมรถของเธอ จนรถของเธอนั้นไหลไปตามแรงน้ำและรถเธอก็ได้ตกไปในแม่น้ำและสุดท้าย เธอก็สามารถออกจากรถได้สำเร็จ เธอได้ว่ายน้ำตะเกียกตะกายมาขึ้นฝั่ง เธอพยายามหาไม้เท้ามาค้ำยันขาของเธอที่เจ็บ และพยายามเดินไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น เธอมาเจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่งที่เปิดไฟอยู่ แต่เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องออกมา มาลอรี่จึงค่อยๆไปแอบดูที่บ้านหลังนี้เกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเธอเดินไปเรื่อยๆ ก็เกือบเสียขาของตัวเองไปจริงๆแล้ว เมื่อมีกับดักสัตว์ถูกวางเอาไว้รอบบ้าน โชคยังดีที่กับดักนั้นโดนไม้ค้ำยันของเธอ เธอเดินไปยังที่รถก็พบว่ามันเป็นรถของตำรวจ เธอพยายามที่จะต่อสายตรงของรถ แต่มันก็ถูกตัดขาดไป มาลอรี่เดินไปแอบดูที่หน้าต่าง ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งถูกมัดไปที่เตียง เมื่อเธอเดินมาส่องหน้าต่างอีกบานหนึ่ง เธอก็เจอเข้ากับตำรวจคนที่ขับรถมาส่งคริสถูกจับมัดมือมัดแขนเอาไว้ ก่อนที่ตำรวจคนนั้นจะโดนปืนยิงตะปูเข้าไปที่หัวของเขา และคนที่ฆ่าตำรวจเมื่อกี้มันก็คือคริสนั่นเอง หลังจากนั้นคริสก็ได้ขึ้นไปชั้นบน มาลอรี่พยายามแอบย่องเข้ามาในบ้าน ก็เห็นว่าปืนพกตำรวจวางอยู่ ตอนนี้คริสมันเปลี่ยนมาใส่ชุดตำรวจ และกำลังซ้อมการเป็นตำรวจอยู่หน้ากระจก มาลอรี่ได้หยิบปืนและค่อยๆย่องไปที่ห้องของสาวที่โดนจับมัดอยู่ที่เตียง มาลอรี่ได้บอกกับเธอว่าอย่าเสียงดัง และค่อยๆแก้มัดให้เธอ เพียงไม่นานเธอก็รู้แล้วว่าคริสกำลังเดินมาที่ห้อง เธอจึงไปแอบ เมื่อคริสเข้ามาก็เห็นว่าสาวที่ถูกจับยังนอนอยู่ที่เตียง มันก็ได้เดินเข้าไปพูดกับเธอทันที และมาลอรี่ก็ได้เดินออกมา ก่อนที่มาลอรี่นั้นจะบอกให้คริสนั้นยกมือขึ้น เธอยิงไปที่คริสแต่เขาก็หลบได้ จึงเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันเกิดขึ้น สาวที่ถูกจับก็ได้เข้ามาช่วยมาลอรี่ แต่ก็ถูกคริสเหวี่ยงจนกระเด็น เมื่อทั้งคู่ได้จังหวะจึงวิ่งหนีไป มาลอรี่ก็หนีไปซ่อนตัวจากคริสแต่เธอก็ต้องเจอเข้ากับศพที่ถูกกรีดปาก และมีดแทงอยู่ที่หน้าอก มาลอรี่จึงตัดสินใจวิ่งไปแอบในใต้โต๊ะกินข้าว และคริสก็ได้หาตัวมาลอรี่จนเจอ ก่อนที่เขาจะกดเธอลงกับพื้น และก็ได้บอกกับเธอไปอีกว่า เป็นไงล่ะ คิดว่ามันเป็นโชคชะตาหรือพรหมลิขิตหรือยัง มาลอรี่เธอไม่พูดอะไร เธอแทงเข่าเข้าไปที่หำของเขาจนจุก และวิ่งหนีไปที่ห้องนอนชั้นสองเธอวิ่งไปตรงระเบียง แต่เธอก็คิดอะไรออก จึงตัดสินใจวิ่งไปแอบ เมื่อคริสวิ่งตามขึ้นมา เขาก็ได้ไปที่ระเบียง และเรียกชื่อของมาลอรี่ มาลอรี่จึงวิ่งเข้ามาจากทางด้านหลัง และผลักคริสร่วงลงจากชั้นสองและเข่าของคริสก็ดันโดนกับดักจนร้องลั่นออกมา มาลอรี่จึงออกมาพูดกับเขาในแบบที่เคยพูดกับเธอ ดูเหมือนว่าเลือดคริสจะออกเยอะเลย คงจะเฉียดที่เส้นเลือดใหญ่ เพราะไม่งั้นเขาคงตายไปนานแล้ว บางทีมันน่าจะเป็นพรหมลิขิตที่เรามาเจอกัน และฉันคิดว่าตอนจบมันต้องลงเอยแบบนี้ ฉันจะให้โอกาสแกอย่างที่แกเคยให้โอกาสฉัน เธอได้โยนมีดให้ และพูดทิ้งท้ายกับเขาว่า เธอคงต้องไปแล้วล่ะ เพราะมีธุระต่อ ฉันคงอยู่ช่วยเขาไม่ได้ ไปก่อนนะ มาลอรี่ได้เดินไปขอความช่วยเหลือกับสาวที่เธอช่วยเอาไว้ และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่าหนังเรื่อง CURVE ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับแอดด้วยนะครับ ไว้เจอกับแอดได้ใหม่ในหนังนรกเรื่องถัดไป วันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับ